วันหนึ่งคุณกำลังไปโรงเรียน แล้วตอนจะเข้าประตูโรงเรียนนั่นเอง คุณเจอกับผู้หญิงผมยาวมัดแกะ สองข้างเดินมาสะดุดหกล้มตรงหน้าคุณจะ เป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ เธอถูกคุณช่วยเหลือขึ้น ทำหน้าเขินและกล่าวขอบคุณคุณจะ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ ฮ่า คุณกับเธอแยกกันในเวลาต่อมาเมื่อคุณเข้าห้องเรียนก็ได้พบว่าเธอเป็นนักเรียนที่เพิ่งเข้าย้ายเข้ามาใหม่ คุณจะ อ๋อเธอนั่นเองอะ หลังจากแนะนำตัวที่หน้าชั้นเสร็จ คุณก็ได้รู้ว่าเธอชื่อ Gibpuri แล้วก็ได้มานั่งข้างๆคุณพอดี อ่ะยินดีที่รู้จักนะ ฉันชื่อว่าอาคาตะ พอเรียนจนถึงเที่ยงก็ได้เวลาทานข้าว คุณ Gibpuri หันมาแล้วถามว่า ค่ะ ขอไปทานข้าวด้วยไหม คุณจะ ได้สิ ว่าจะชวนอยู่พอดี คุณมาถึงโรงอาหารแล้วเลือกสั่งอาหารอะไร ข้าวกะเพราไข่ดาว พอทานเสร็จก็กลับไปเรียนกันต่อ จนถึงตอนเย็นได้เวลาแยกย้ายกลับบ้าน คุณจึง กลับทางเดียวกันเลยไปด้วยกันนะ คุณมีความหวังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันระยะยาว น่ารักจังเลย พาเขาไปส่งด้วย ฉันเริ่มสนใจคุณคนนี้ซะแล้วสิ